โอ้ นี่เหรอ
เฮ้ยเปิดไฟเลยเอ๊ะตรงไหนวะเนี่ย
เอาเปิดฮะ
เอากุญแจมาปะเนี่ย
อีเมอร์พี่
เออพี่เบลแจมาปะนี่
นี่เมืองวิ่งย้อนไปได้ป่าวะ
หยิบมือวิ่งย้อนได้พี่เนี่ย
ยาวเลยพี่
เออ
ข้างหน้าน่าจะมีตี้หนึ่งอะ
มีแน่นอน ตัวเศษอะไรเกิดทางขวาข้างล่าง
โอ้จิ๊บจะมายิงดักแคป
นี่ชะงกหน้าไปดูเลย
จิ๊บมันจะไม่ได้ยิงแคปแล้วพี่ <coughs> จิ๊บทำไมไม่ลงกลางคืนเวลาไม่ได้เหรอเมื่อกี้
เขาบอก
ไม่ได้
เพราะโรงไฟฟ้าน่าจะมีสครับ
มันตี 4แล้วอ่ะตี 4กว่าแล้วอ่ะ
พี่สแคปอยู่ซ้ายมือแล้วประตูใหญ่อะ
ไหนวะ
มันอยู่ทางไปขวาไปขวาเนี่ยออกมาแล้ว
อ้าว
นี่ทางนี้
อ้าว
นี่ส่องให้เนี่ย
อ้าว
เนี่ยทางประตูเออ
นั่นไงอู้อู้อู้
ระวังไกลเกินอ๋อได้อยู่
สองตัวเจฟ
ไปวิ่งเข้าไปเลย
สองตัวมาเข้าไปอีก ซ้ายตัวขวาตัว ตายไหม ขวา
ยัง
ตัวใหม่แล้ว
อุ๋ยรดน้ำมันก่อนเนาะ
สอง
โอเค
เหลืออีกสอง
ไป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 ต่อ
เปิดหน่อย ไอ้เหี้ย
หลอนเลยนะ
ไม่มีตัว
ตัว
มีคน ตาย
อ้าว
ใครตายมัน
ตัวเบอเริ่มเลยเออ
ตัวเบอร์เริ่มคืออะไรวะพี่เบ้
หน้าโรงไฟฟ้า
กระเป๋าใหญ่
ใช่
เหมือนมีคนวิ่งอีกข้างล่างอ่ะ
เออใช่
วิ่งเข้าไปอ่ะ
ก็ได้ยินเหมือนกัน
ใครกำลังวิ่งเข้าโรงไฟฟ้าวะ
ไม่
ไม่มี
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าทาง รถน้ำมันอ่ะ
นั่นแหละยิงตายตรงนั้นแหละน้ำมัน
ไม่มันมีเข้าไปแล้วอีกตัวนึง
มีอีกตัว
รู้แล้วรู้แล้วหมายถึงว่าตัวที่ยิงไว้อะ
รีบวิ่งลงมานะ
วิ่งเข้าไปช่วย
เฮ้ยใครเพื่อนเหรอ
ยิงมัน
อันนี้
พี่อยู่ข้างใน
เอาเรายังไม่ได้เข้าไป
ยัง
พี่อยู่ ในหม้อแปลง
อ๋อโอเค เอออย่างนี้แหละ
อยู่ข้างนอกดีกว่าครับ มันอยู่ข้างใน
เฮ้ยมันยิงสแคปของติ๊บ
โอ๊ยระเบิดติด ระเบิดติด
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตายใช่ไหม
ตายเปล่า
ไม่ตายหรอกไม่ตายพี่ยิงกาดเข้ามั่ว
อ้าว
เดี๋ยวพี่เข้าข้างซ้ายนะ
ดักทางออกข้างหน้าให้
ปุ๊บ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 
ระวัง
ตายตาย
ไว้
โอ้อกแดง
โอ้ยทำไม
เข้ามาแล้วเด้อพี่เบย์ เฮ้ย อ้าว
ใครยิงอ่ะ
ยังมีอีกตัว
แล้วไง
แหละเจ็บตาย
ตาย
เอามันอยู่ใช่ไหม
ใช่
อยู่ทางไหนจิ๊บซ้ายขวาหน้า
มันอยู่ตรงข้างหน้าเราเลยอะประตู หันเข้าไปเจอเลย
ประตูอะไรวะ
ประตูพี่โอน่าจะรู้
โออยู่ไหนเนี่ย
ทิปเข้าทางไหนอ่ะ
ก็ทางห้องคอม
ตายไหมพี่
ไม่ตายไม่ตาย
มันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในห้องใหญ่พี่โออยู่ออฟฟิศ
โอเค
เน็ตเข้าไปเลยพี่
ไปเลย
โอร้อง
พี่เข้าทางรถน้ำมันนะ
ได้โอไม่เข้าพี่โออยู่ออฟฟิศพี่
ไปทางรถน้ำมันอ่ะอ่ะ
ไม่รู้ตายเปล่านะโอยิงเข้าไป
เดี๋ยวพี่วิ่งไปทางรถน้ำมันก่อน
ไอ้เหี้ยเกาะเหลือศูนย์เลยไอ้สัตว์ปืนนี่อะไรเนี่ย
PPBS
พี่โออยู่ในออฟฟิศเนาะ
ใช่ใช่พี่อยู่ออฟฟิศพี่ไม่ออก
จิ๊บตายอีกแล้วเหรอ
ใช่
ได้ยิง scav ยังจิ๊บ
สอง
เดี๋ยวค่อยๆเล่นก็ได้ไม่ต้องรีบ
แป๊บหนึ่งขอรอลูกมันไม่ดก
เออโหลดด้วยฟังเสียงไว้นะไอ้อุ๋ย
อ๋อมันตายพี่มันตาย
ไอเนี่ย อ้าว
มันตายมันตาย
เดินเข้ามาเดินเข้านะจากข้างหลัง
อ่า
เข้าทางรถน้ำมันนะ
ผมไม่เข้าผมอยู่ออฟฟิศเหมือนเดิมอะ
อ๋อ
ไอ้ใครหมวกเขียวอะ
อุ้ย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 โมเขียว
โอเค
ไม่ตัวนี้พี่ยิงตายเปล่า
นี่ตัวนี้
อ๋อโอเคโอเคนี่ชุดไอ้แม็กนี่หว่า
นี่ไงตัวบักใหญ่เลยสัตว์
โอ้บักแตงโม
ใช่29
ตัวเริ่มเลย ปิดนะ รู้หมดยัง
ปิดเลยพี่โอบักแล้ว
You mother.
อ๋อ
คิดว่ามันตายแล้วไงใช่ไหม
54
ใช่
54กับ 51
คิดว่ามันตายแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
หืม หายไปไหนอ๋อพี่โอยังไม่มา
ตั้งหนึ่ง
หนึ่ง
รถถัง
อ้าอย่าลืมไป ไม่ถอดกัน
แม็กไว้รถถังใช่ไหม
ใช่
นี่เดี๋ยวจิ๊บอุ้ย
เฮ้ยโดนยิงออนสแคปข้างใน
อุ้ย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 หัวสะพาน
เจ็ด แม่
เฮ้ยพยาบาลปะเนี่ย
อืม
อะไรอ่ะ
ใครอยู่สแลนน่ะสร้างหนึ่งอ่ะ
กูอยู่ใต้สร้างหนึ่งแล้ว
แถวๆสแลนมีเสียงนิดหนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าใช่ป่ะ
เป่าสแคปใครวะยิงแม่งเลย ตายละ
แม่งเลย
ใช่ อยู่ตรงไหน
ตรงสไลด์เขียว รูแตก
อ๋อ
ตันหนึ่ง
อืมเนี่ยที่ผมได้ยิน
อุ้ยพี่เจวิ่งรอดไปเว้ย
มาเวิร์กนะ
อ่ะฮะ
โอเคเว้ย เดี๋ยวเขาไปดูศพมา ไอ้แบงค์อยู่ไหน
รถถังเลย
ดีปะทุกคนไม่อยู่ตรงนี้นะ
อยู่หัวสะพาน
อ่ะ
อยู่เวิร์กอยู่เวิร์ก
อยู่สามเหลี่ยม ตะโกนทำเหี้ยอะไร
อ๋อ
มีอีก
ทำไมอุ๋ยต้องโมโหด้วยอ่ะ
<laughs>
ยิงยิงแบบคนเหล็กนี่เว้ยคนเหล็กตึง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 ดิ ขออีกทีขออีกที
หมด คอนเทนเนอร์ฟ้าคอนเทนเนอร์สังกะสีฟ้า
อ่า
จิ๊บอ่ะ
หัวสะพาน
ผมว่า
ทำอะไร
คิดทำไมวะ
มันแอบดู
ดักเหรอ
สร้างหนึ่งสร้างสาม
บอส
สร้างสามเพจ
อุ้ยบอสเหรอ
บอส
กระสุนเฉี่ยวหัวผมไปแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่บอส
ไปละ
เหมือนมันยิงกูเลย
โดนฆ่าไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยเข้าดิเข้าเลยเหรอ
ฮะ
ไม่เป็นไรพี่
อ๋อจิ๊บจะเข้าไปที่สร้างหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ไอ้แบงค์อะ
ไม่ผมจะไปสร้างหนึ่งพี่
แล้วใครกระโดดไปแล้ววะไอโอ
โอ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 อยู่คอนเทนเนอร์พี่
โย โอ้ยเชี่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 ย
นี่เสียงปืนใครยิงวะ
UN ใครอะจิ๊บเหรอ
ไม่รู้
จิ๊บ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 
โอเคโอเค
ไอ้แบงค์อยู่ไหนอะ
อยู่สแลนเขียวพี่
เสียงปืนใครไม่รู้เหี้ยที่ตอนที่กูถาม
ก็ถังขยะกระเป๋ามีเสียง
เอ็ม
แต่เดี๋ยวผมเข้ากาลาดพี่
มีเน็ต อ่
เราเรา
เสียงตรงดอมพี่
า
เนินดอมสาม
ตรงดอมตรงดอม
ใช่ใช่
โอ้
เอาไงกันแน่วะ
โนเนียยัวเยีย
เรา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 อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ากลับเรากลับเข้ามาก่อนเรากลับเข้ามาก่อน
จิ๊บอยู่ใต้สร้างหนึ่งอยู่ในสร้างหนึ่ง
มัน
มันเยอะจัดอะ
มันหลายทางเกิน
ไม่เป็นไรพี่โอม
ถังขยะกระเป๋าใช่ไหม
ี quest ยิงบอสพี่
ถังขยะกระเป๋ามีขยับพี่
อ๋อโอเคโอเค
โออยู่ในกาลาด
อยู่สร้างสอง
ทางโดดใครอ่ะ
อุ๋ยอยู่สร้างสองใช่ไหม
ผมทางโดดสร้างหนึ่ง
อ่า
ที่ยิงกันตรงเรือตู้ Wi-Fi อะ
ใช่ใช่ยังอยู่ยังอยู่ยังยิงอยู่แต่มองไม่เห็นตัว
เขาอยากตอบไม่มีแล้วนะ
จะตายเห็นละอยู่ตรงตู้
ไม่เห็นวะ
Wi-Fi ตู้ขาว
จิ๊บยิงตายไปตัวหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ปาก
พี่ออกรูปแบบ ใครยิงอ่ะ
มันยิงกันมันยิงกันมันยิง
โอ้ยิงพี่ยิงบอส
มันยิงอยู่
ผมอยู่เนินดอมสาม
พยาบาล
พยาบาล
พยาบาลก็มี
ไนท์ตายพี่
จิ๊บเห็นกี่ตัว
ที่เห็นหนึ่งตัวหมวกขาววิ่งไปทางเรือ
พี่โอยิงบอสพี่ให้งั้นนะ
เออโอยิงบอสโอยิงบอสพี่
อ๋อ
อ๋องั้นจิ๊บไปส่องตรงเรือนะ
กำลังเดินเข้าพี่ข้างๆข้างๆฝั่งคอนเทนเนอร์
ข้างๆไอสัตว์ ตัดอยู่เวท
ตรงกาลาดอ่ะ
เออเข้ามายัง
กำลังไม่เห็นเห็นแค่เดินเข้าไปแถวๆข้างๆพี่
คอนแทคแล้ว
อู้ยยิงหัวกูไหมนี่
ยิงหัวกูนี่แหละพี่
ไอตัวนั้นปล่อยไปเถอะ
ถึงเลย
อะไรวะ
แอบเสือกอีก
ขาดทุกตัวป่ะพี่หรือว่าขาดตัวไหน
ทุกตัวทุกตัว
ผมอยู่แถว corner ไวไฟนะจิ๊บ
แคปหลังกาลาดเสือกกู
หลังกระลาดหลังกระลาด
ใครอยู่สร้างสอง
โอ้
อุ้ยอยู่ข้างบน
อุ๋ย
หลังกาลาดสแคปพี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 ตรงแถวกำลังกระดาษคอนเทนเนอร์พี่มี
ทั้งหลังทั้งหน้าเลยโอ
กำลังไปช่วย
มัน alert อยู่
ไม่ต้องให้โอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เล่นเฟส
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งกำลังก็จะอยู่ข้างๆคอนเทนเนอร์พี่
โอเค
ข้างกาลาด
โอเคแล้ว
แบงค์กลับมาเหรอ
อืมผมวิ่งออกมาประตูเอง
น่าจะเป็นบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์วิ่งไป
โอ้ใครยิงวะโอ้ scav กันโอ้ย
เออศัตรูอยู่ตรงไหนนะพี่หลังกาลาดเหรอ
หลังกาลาดยิง scav ให้หน่อยได้ไหม
ไม่ใช่เสร็จ
มันคือ
มันคือบอสใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้เสียงบิ๊กไบค์ตะโกนพี่แล้วมันวิ่งเข้าไปข้างกาลาดแล้ว
ฟังบิ๊กไปมี scav ก็มีพี่ให้ยิง scav ให้หน่อยถ้ายิงได้ พี่รู้แล้วมีบิ๊กไป
คนนะไม่มีคนใช่ไหม
คนไม่รู้
คนไม่มีคนไม่มี scav อยู่หลังกระลาดเหรอ
ใช่พี่
เออมันอยู่กับบอสไง
ไม่เข้ามาวะไอ้สัตว์
จิ๊บอยู่สร้างหนึ่งใช่ปะ
ให้พี่เนต พี่เนตให้นะ
อ่าจิ๊บอยู่สร้างหนึ่งใช่
แป๊บนึงเลยพี่ผมขอตัดกัน
เผื่อมันจะ ตัดเหรอ
แม่งเยอะ เออมันไม่เข้าอ่ะมันตัดกัน เน็ตไปก่อนเยอะขนาดนั้น
เบิร์ด เบิร์ดไอไม่รู้อยู่ไหนนะพี่
เบิร์ดไออยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวกูเนต
ตายหมดแล้ว
เย้
ตายหมดนะ
เออตายหมดละ
โอเควิ่งรั้วฟ้ามา
มีเอ้แบงค์อยู่ทั้งสามเปล่า
อยู่โบกี้รถไฟพี่
นี่ไงไอ้เฮียกูว่าละได้ยินเสียง
ตายสามคนเลยเหรอ
ใช่
ตายโง่เลยเฮีย
กูยังอยู่นะ
ตรงรถตัวหนึ่ง
ไม่มียาไม่มั่นใจเลยเฮ้ย อยู่หน้ากาลาดพี่เส้นทางลูกผู้ชาย
รถไฟ ไฟ
คน
มันเหรอ
แบงค์เหรอ
มัน
ทางคู่
ไม่เห็นวะ
ไม่เห็นนะ
โดดอยู่มันโดดโดดดึงดึงอยู่ผมอยู่หลังกาลาด
โอเค
อยู่ในกาลาดแล้ว มันอยู่ในกาลาดนะไม่รู้จะอ้อมออกไปทางไหนบ้าง
อือฮึอือฮึ
ผมไปดักด้านหน้าไว้ก่อน
ดักทางยาวอยู่
เออไปไปไปวิ่งไปเลย
อ้าวจีบปืนหาย
ก็ไม่เป็นไร
กูดักข้างหลังเอง
มัน
พี่เบย์อยู่เวิร์กเนาะ
หลังกระลาดหลังกระลาด
โอ้ย AP 20ด้วยนะเนี่ยน่าจะโดนบ้างแล้ว
โอเคพี่เดี๋ยวไปหา ไอ้แบงค์มันอยู่หน้าตลาดละ
อ๋อ
นี่จะไปทางสามเดี๋ยววะเจฟ
เออทั้งสามก็ได้เอาไป
ส่องเข้ามาหลัง ส่องมาหลังตลาด
ไม่ไม่ไม่
อยู่หัว
เหล็ก
พี่เบเน็ตพี่เบ
เหล็กมี มันเน็ต บันไดขึ้นชั้นลอยอ่ะ
อ่าเก็ต
อ๋อ
กูเข้าเปิดประตูนะ
อ่ะเดี๋ยวไปทางไงดีวะ
จะเข้าเหรอจะเข้าพร้อมผมนะ
เนี่ยอุ๋ยอยู่
โอ้ยเหี้ยไฟฉาย
เออ
อุ๋ย
ไม่โผล่มาเลยไอ้สัตว์
อุ๋ยอยู่กับพี่เบ
กี่ตัววะเนี่ย
อ่าพยาบาลมีนะ
พยาบาลมีด้วย
มีพยาบาลมี ห้องสมุด
ไม่ตายพี่มันไม่ตาย
ตายตายตัว
สวยพี่
โอ้ยพี่เบย์อะเกือบโดน
ตายตัวหนึ่ง
พยาบาลวิ่งออก
หัวพี่แล้วนั่นน่ะ
ใครไออ่ะ
ผมไอพี่ ไม่มี killing pain
พยาบาลอยู่ตรงไหนพี่
ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
มันโผล่ออกมาพี่เบย์แม่งวิ่งตัดเข้าหาปืนเกือบแล้ว
เออมึงก็ต้องระวังกูเพราะกูไม่
ไม่รู้มันเข้า ห้องยาเปล่าชั้นสองอ่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างบนตัวหนึ่งตรงนี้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 
ในกาลาดเหรอพี่
ข้างบนข้างบนเออ
พยาบาลน่าจะเพื่อนมัน ไอ้นั่นตายไอ้นี่วิ่งเลย
อยู่ข้างบนเหมือนมันโดดลงมาแล้วนะ
หมายถึง
โดดไปแล้วอยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตาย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 
สวยครับ
แฮ่
เป่าม่วงว่ะ
โรงพยาบาล
แฮ่
พยาบาลกระเป๋าม่วงนะ
ไม่ไอ้ตัวนี้มันอยู่สองตัวข้างใน
อาจจะกระโดดออกแล้วก็ได้ ออกข้างหน้า
เดี๋ยวไปดู
ไปวิ่งอ่ะ
ไปดูดิ
ผมวิ่ง
แบงค์วิ่ง
ผมจะไปดูด้านข้างเดี๋ยวเผื่อมันโดดออก ผมอยู่ตรงรถเมล์แล้ว
ออกไม่เห็น
อ้าวมันอยู่ทางโดดมันอยู่ทางโดด
ตายเหรอ
ทางโดด
ไม่มันวุบกลับเข้าไปแล้ว
พยาบาลตายตัวหนึ่งชั้นสอง
มันวุบกลับเข้าไปคืออะไรวะ
มันโผล่มาทางหน้าต่างนิดนึงพี่
อ๋อ
ตรงห้องยาโดดอะ
อ๋อ
อ๋อแต่เมื่อกี้ที่โอยิงคือหน้าห้องสมุดพี่
โอเคโอเค
อาจจะมีอีก
น่าจะคนละตัวกันเพราะตอนพี่โอบอกตายมันยังอยู่
อืม
วิ่งอยู่ข้างในพี่ได้ยินเสียงอยู่
เออปล่อยมันติดละ ก็มาดีวุกวุกยังอยู่ ห้องสมุด
กูเหรอ
อืม
<laughs>
ก็มาดีวุกวุก
ห้องสมุดนะ
ใช่
เย็บแขนรอฮะ
มันเก็บศพเพื่อนมัน
มันเคาะหน้าต่างแล้วอาจจะกระโดดออกทางไอ ห้องอินเทล
เมื่อกี้พี่ยิงไปอาจจะโดนกระจก
อ๋ออ๋อโอเค
แตก
ตายเนาะ
ตายปะ
ตาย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 
โอ
โอเค้
ไม่ได้ยิงสักตัว
ไม่ทำอะไรเลย
อุ้ยยิงมาตรงไหน
เออ
นั่นน่ะดิ
วะโอ๋ย
มันอยู่ในห้อง Intel พี่
มึงยิงมาตรงไหนอะมึงยิงมาตรงไหนอะตัวมึงอะ
กำแพงเขียว
ฮะละ
มันโผล่หน้ามาจะมายิงอะ
ก้มมาจริง
เวล20 G เซล MK16
แคปร้องอยู่ข้างหนึ่ง
โอ้ย
ร้องโดนยิงอ่ะ โอ้โห
อะไรพี่
วิ่งมาเข้าทางหลังกระดาษเด้อ เอ้ยหลังพยาบาล
เออ
อ๋ออ๋อเปิดประตูไปอ่ะ
เฮ้ยเรียกกู
เอ้ย อ้าวอ้าวอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ฝากกดติดตามกด
ข้างใน
อะไร
ตายพี่โอตาย
Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับบ๊ายบาย
หลังกระดาษมีพยาบาลพี่
ฮะในพยาบาล
อีกเหรอ
ข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างล่างโอเคโทษโทษ
แต่อ๋อตีห้าไอ้นี่มันมีแค่สอง
มันอยู่ตรงไหน
อุ้ยโดนระเบิดตายมันโยนใส่พื้นไว้ เด็กเวร
ยึดเข้า